สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มีแกงส้ม แกงส้มจากตลาดสวนพฤกษ์แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย น้ำพริกมะขาม แกงส้มเนี่ย มีคูณด้วยนะคะ เดี๋ยวขอชิมแต่ไม่ถูกมากเลยถุงละ30เองอะ ไม่ใช้ปลากระพงด้วยนะ30น้ำพริกก็30สงสัยเขาคงขายไม่แพงเจ้านี้แต่ขอชิมก่อนนะ ว่าเป็นไงรสชาติไม่แพงแล้ว อร่อย วันหลังซื้อเขาอีก ถ้าขายถูกแล้วอร่อยอย่างเงี้ยต้องไปซื้อ มีความเปรี้ยว เขาคงขายให้คนได้กินของอร่อยแล้วถูกเนาะ เพราะว่าซื้อที่ไหนก็50 50อ่ะ อย่างเงี้ยใช้ได้เลยอ่ะ ขอชิมน้ำพริกมะขาม โอ้ต้องไปอุดหนุนเขาแล้วล่ะ น่าจะจำเขาได้ ขอชิมน้ำพริกมะขามเขาก่อน ก็ดันอร่อยอีก จบเลย วันนี้มี ปกติมันสายแล้วมั้งอันเนี้ย น้องโบไม่ได้ทานทานคนเดียว เดี๋ยวแทน
ช่วยกันนะ
ปลูกไว้ก่อน พี่โบ
ครับ
แกงส้ม30 บาทแล้วอร่อยอ่ะ
อืม
แล้วอันนี้ก็อร่อย
อืม
โถ
ทานเลย
ต้องจำป้าเขาไว้นะ
อันนี้ของโบวี่อาหารคลีนๆนะครับสวัสดีค่ะพี่ๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะครับ ขอโทษจากแม่โอ้โหแม่ทุเรียน อือหือเอาไปข้างนอกก่อนได้ปะ
ได้
โคตรกลิ่นเลย
โอ้แต่แกงส้มอร่อยจริงจัง
อร่อยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาขาย30 บาทอร่อยอย่างเงี้ยต้องซื้อเขาแล้วนะเขาขายเฉพาะวันไหนแน่เลยอ่ะ แล้วเขาขายทุกวัน
ปลาอะไรอ่ะ
ป้าคนปลากระพง
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วรสชาติดีเลยอ่ะ
เอาไว้นั่นเหรอ
รสชาติใช้ได้อ่ะ
อันนี้สูตร พวกที่แบบว่า ลดความอ้วนนะคะอกไก่
หอมพริกกะเหรี่ยง
ซื้อมาก็เอาไปเม็ดนึง โอ้ยเอากระเด็นแม่เบา พี่ๆมาทานด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามช่อง
อยากรู้ว่าป้าแกจะเอากำไรตรงไหนวะ
โอ้ยแม่ไม่ต้องไปอยากรู้หรอก
อร่อยอ่ะ แต่จะบอกแกว่าต้องกินบ่อยๆถ้าแกถูกแล้วดี
อืม อาจจะถูกใจแม่ไง
อืม รสชาติแม่เลยอ่ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลากายยังไม่ได้ชิม จริงๆเรื่องนี้กินสองอย่างเขียวหวานไม่กินขนมจีน
กินเลย
สตอต้องแกะหน่อยนะฮะ
อืม
แล้วน้ำพริกมะขาม
ทำไมนั่งเอง
น้ำพริกมะขามดันอร่อยอีกอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
กินเลยครับ ค่อยๆเคี้ยวครับ ไม่ต้องรีบครับ
น้ำพริกมะขามรสชาติเด็ดอีกอ่ะ โอ้โหเจียวไข่อร่อยเลย
วันนี้ไปออกกำลังกายมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกเกือบเดือน
วันนี้สงสัยต้องเติมข้าวค่ะเพราะรสชาติมันดีมาก4 นาทีข้าวหมดจานแล้วอ่ะ คุณแม่ขอเติมข้าวหน่อย โอ้โหกินคนเดียวหม้อนึงเลยเหรอ นึกว่าลูกจะช่วยวันนี้ ชิมแกงเขียวหวาน ใช่ได้ แต่แกงส้มเข้ารอบอยู่
อืม
ใครอะลูก หอมพริกกะเหรี่ยงเหลือเกิน น้ำพริกมะขามก็ให้10 คะแนน TikTok
อะไรของแม่
อร่อยจังเลยอ่ะ
คลิปนี้ก็ขอปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ